สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็มาพบกันในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะวันนี้คุณครูก็จะได้มาสอนเรื่องการรับประทานอาหารที่เหมาะสมตามหลักธงโภชนาการนะคะด้วยคุณครูจิตตนาถ เทพวงศ์ค่ะ การเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมตามหลักธงโภชนาการธงโภชนาการคือภาพจำลองสัดส่วนอาหารที่แนะนำให้คนไทยรับประทานในหนึ่งวันนะคะ ธงโภชนาการเพื่อให้สุขภาพที่ดีควร กินอาหารครบห้าหมู่ให้หลากหลายได้สัดส่วนดังนี้นะคะ ชั้นที่หนึ่ง แป้งข้าวรับประทานปริมาณมากที่สุดเพราะให้สารอาหารหลักคือคาร์โบไฮเดรตซึ่งเป็นแหล่งพลังงานหลักชั้นที่สองพืชผักผลไม้รับประทานรองลงมาให้วิตามินเกลือแร่และใยอาหารชั้นที่สามเนื้อสัตว์นมถั่วรับประทานปริมาณพอเหมาะเพื่อให้ได้โปรตีนคุณภาพชั้นที่สี่น้ำมันน้ำตาลเกลือรับประทานปริมาณน้อยเท่าที่จำเป็น การกำหนดปริมาณอาหารการตวงนับปริมาณอาหาร จะใช้หน่วยแบบครัวเรือนไทยดังนี้ หนึ่ง ทัพพีใช้ตวงนับปริมาณอาหารกลุ่มของข้าวแป้งผักเช่นข้าวหนึ่งทัพพีหรือ ครึ่งถ้วยตวงผักสุกหนึ่งทัพพีหรือปริมาณครึ่งถ้วยตวงขนมปังหนึ่งแผ่น สอง ช้อนกินข้าวใช้ตวงนับปริมาณอาหารกลุ่มเนื้อสัตว์เช่นเนื้อสุกหนึ่งช้อนกินข้าว สาม ส่วนใช้ตวงนับปริมาณอาหารกลุ่มผลไม้คือผลไม้หนึ่งส่วนสำหรับผลไม้ที่เป็นผลเช่นกล้วยน้ำว้าหนึ่งผลส้มเขียวหวานหนึ่งผลใหญ่เงาะสี่ผลผลไม้หนึ่งส่วนสำหรับผลไม้ผลใหญ่ที่หั่นเป็นชิ้นพอดีคำเช่นมะละกอสับปะรดแตงโม หกถึงแปด คำ ปริมาณอาหารที่ควรรับประทานในหนึ่งวันสำหรับเด็กอายุ หกถึงสิบสาม ปีนะคะ ในแต่ละวันนะคะนักเรียนควรจะกินข้าวแป้ง หกถึงแปด ทัพพี ผัก สี่ถึงหก ทัพพีผลไม้ สามถึงสี่ ส่วนเนื้อสัตว์ หก ช้อนกินข้าว นม หนึ่งถึงสอง แก้วนะคะควรจะเป็นนมรสจืดเนาะ ส่วนน้ำมันน้ำตาลและเกลือรับประทานแต่น้อยนะคะ ตัวอย่างรายการอาหารของคนทั่วไปในหนึ่งวัน มื้อเช้า ควรจะรับประทานข้าวต้มหรือข้าวผัด ผักบุ้ง ไข่เจียว กล้วยน้ำว้า มื้อกลางวัน ก๋วยเตี๋ยว เย็นตาโฟ ฝรั่ง อาหารว่าง วุ้นกะทิ มื้อเย็น ข้าวสวย น้ำพริกกะปิ ปลาทูทอด ผักต้ม เงาะ การบริโภคอาหารที่ได้สัดส่วน และมีปริมาณเหมาะกับความต้องการของร่างกาย จะทำให้มีการเจริญโตที่ดี มีสุขภาพที่สมบูรณ์ ร่างกายแข็งแรงนะคะ หลักการเลือกรับประทานอาหารตามธงโภชนาการ จากประเภทและสัดส่วนปริมาณอาหารตามธงโภชนาการ สามารถเลือกรับประทานอาหารได้ดังนี้ หนึ่ง ควรรับประทานอาหารหลากหลายชนิด เพื่อจะได้รับประทานอาหารครบทั้งห้าหมู่ โดยรับประทานอาหารในแต่ละหมู่หมุนเวียนกันไปไม่ให้ซ้ำ เพื่อให้ได้รับสารอาหารครบถ้วนค่ะ สอง ยึดหลักรับประทานแบบผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่ง คือการรับประทานอาหารประเภทผักและผลไม้ให้ได้ปริมาณครึ่งหนึ่งของทุกมื้อ และรับประทานอาหารประเภทอื่นๆอีกครึ่งหนึ่งค่ะ สาม รับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสมกับความต้องการของร่างกาย โดยพิจารณาจากอายุ เพศ และกิจกรรมประจำวัน สี่ การเลือกรับประทานอาหารไม่ควรเลือกอาหารที่หวานจัดหรือเค็มเกินไป ห้า ควรเครื่องดื่มควรเป็นนมหรือน้ำสะอาด งดน้ำอัดลม และเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ สำหรับในวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนหน้าหนึ่งร้อยสิบหกถึงหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ส่วนภาระงานในวันนี้คุณครูก็ขอให้นักเรียนทำใบงานวิชาสุขศึกษา หน้าที่สิบสองนะคะ ให้นักเรียน วาดรูปและระบายสีที่อยู่ในธงโภชนาการให้ถูกต้องนะคะสำหรับใน งานในวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ค่ะ สำหรับในวันนี้คุณครูก็มีแค่นี้ค่ะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ